สูตรของเพื่อไทยต้องจับมือกับใครได้บ้าง จับมือกับใครที่รับไม่ได้เลยคะ
โอเคว่าการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับได้รับ ฉันทามติจากแปดพรรค ที่จะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับไปเจรจาตามพรรคต่างๆเนี่ยผมคิดว่าไอการได้มีโอกาสพูดคุยกันเนี่ยผมโดยส่วนตัวผมนะผมไม่ติดขัด นะครับแต่ว่า อย่าลืมว่า ตอนที่พรรคการเมืองต่างๆเนี่ยไปหาเสียงอะนะครับแล้วก็ไปเสนอนโยบายเสนอจุดยืนให้กับประชาชนนั้นเนี่ยมันมีมันมีคำมั่นสัญญาอยู่ นะครับ หากสถานการณ์มันจำเป็นมันจะต้องมีความยืดหยุ่นซึ่งเข้าใจนะครับผมว่าประชาชนชั่วโมงเนี่ยเข้าใจเงื่อนไขที่พรรคการเมืองเนี่ยมีความยุ่งยากในการจัดตั้งรัฐบาลแต่ว่า ความยืดหยุ่นนั้นจะต้องไม่เสียหลักการเอากันถึงที่สุดแล้วคืออย่าไป ไปสลับข้าง
ขอชัดๆเลยค่ะ เพื่อไทยจับมือกับใครที่ยอมรับไม่ได้คะ
ผมคิดว่าเพื่อไทยเนี่ยจับจับกับลุงไม่ได้ ผมคิดว่าพรรคในปีกฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยประกาศชัดเจนแล้วว่าจะไม่จับมือกับลุง รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามต่อให้เขาสมมุติว่าถ้าเขาเกิดการจับจับมือจริงๆนะถามว่าเป็นไปตามรัฐธรรมนูญไหมเป็นไปตามรัฐธรรมนูญเพราะว่าสสของพรรครวมไทยสร้างชาติก็ดีหรือพลังประชารัฐเนี่ยเขาก็มาจากการเลือกตั้งถามว่าเขามีมีสิทธิ์ในทางใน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 รัฐธรรมนูญไหมผมผมคิดว่าเขามีสิทธิ์แต่ว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาจะต้องเกิดความรับผิดชอบทางการเมืองเกิดขึ้นอันนี้จะเป็นปัญหาหลักของพรรคเพื่อไทยซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายมากเลยหากพรรคเพื่อไทยจะดำเนินการเรื่องนี้ซึ่งผมหวังว่าจะไม่ไม่เลือกดำเนินการทางนั้น
ถ้าไปทางนั้นจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ถ้าไปทางนั้นก็จะต้องรับผิดชอบทางการเมืองหมายถึงว่ารับผิดชอบทางการเมืองต่อต่อผู้ที่โหวตให้กับพรรคเพื่อไทยผมคิดว่าผมเชื่อ solution ที่อาจจะเป็นไปได้แล้วก็อาจจะจะ win-win ทุกฝ่ายนั้นในสถานการณ์แบบนี้นะก็คือ ให้ให้เจรจากับภูมิใจไทยให้สำเร็จ นะครับเพราะว่า เอาแปดพรรคเป็นตัวตั้ง ก้าวไกลยังอยู่ในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วดึงภูมิใจเข้ามาภูมิใจไทยเข้ามานะครับแล้วก็เจรจากันเพื่อไทยเป็นพรรคกลางตัวกลางในการเจรจาระหว่างความกังวลระหว่างสองพรรคนี้ก็คือก้าวไกลกับภูมิใจไทยถ้าเขาเจรจากันได้ยอมความกันได้นะใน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 ความเข้าใจในบริบททางการเมืองในปัจจุบันนี้ผมคิดว่านี่เป็น solution ที่ดีสุดดีต่อก้าวไกลดีต่อเพื่อไทย ดีต่อคนหลายๆคนเท่าที่พอจะเป็นไปได้นะ